กูรักกูชอบแต่ถ้ามึงไม่ให้มึงมวยแน่
โอ้เฮ้ สู้เขาสู้เขาพระองค์สู้เขา
กองทัพระหว่างอสูรสงคราม สองดาบหาได้ระคายผิวหนังออกหลวงยมราชไม่
ตาย ตาย เฮ้ยไม่ตาย
อะไรวะเนี่ย
ออกหลวงยมราชมีวิชาอยู่ยงคงกระพันฟัน
หนังเหนียวหนังเหนียว
โอ้โห
แผนงไม่เข้า
หายกระดกตูใส่กูเสียได้
อ๋อเฮ้
เฮ้ยลองอีกที เฮ้ยอะไรวะ
ตาย ใครเห็นก็ตาย
เฮ้ยไม่เป็นไรเลย
วิชาอยู่ยงคงกระพันวิชาดีนี้ออกหลวงยมราชมีมาตั้งแต่
เออออกมา
อ๋อ
วัยรุ่น
เฮ้
เรียนมาจากสำนักดาบพุทธไทยสวัสดิ์
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
กูไม่ได้แพ้มึงเลยเว้ย
ทำไมถึงไม่แพ้
แต่กูเหนื่อย
อะไรอายุเพิ่งสิบห้าเองไม่ใช่เหรอ
ฮะ
สิบ
สิบห้า
สิบห้า
กูว่าแล้วไม่ได้ไปดูบัตรประชาชนเขาไง
สิบห้าแต่ว่าสามรอบนะ
อุ้ย
อ้าวเฮียพูดซ่
ไม่ใช่สิ
ถ้าว่ายสามรอบก็ไม่ตกสี่สิบห้าแล้วเนี่ย
นี่ กูแอบไปดูบัตรประชาชนของจริง
จริงเห
เขา
เออ
รอ
สิบห้าจริง
เออบอกไปเลย
ยังใช้เด็กชายเหรอ
ๆนี่นี่ที่หน้าเขาอย่างนี้นะไม่ใช่อะไร
ทำไมอ่ะ
แพ้คนอิม
ที่ใช้คนอิ่มเหรอเนี่ย
โอ้ โหไอ้ซ่า นี่ ไอ้ย้อยมาเนี่ย
อะไรนะพงษ์
มึงเห็นไหมเมื่อกี้กูฟันมันแทงมัน
อ่ะ
มันไม่เป็นไรเลย
ใช่อะสิ
เฮ้ย มึงลองไปถามมันดิ
อ่ะ
ว่าเพราะอะไรมันอยู่ยงคงกระพันมันมีของดีอะไรหรือเปล่า
ได้พี่ค่ะเดี๋ยวถ้ากระหม่อมแกล้งถาม สักเม็ดไหมพระองค์สักเม็ดไหม แล้วเหมือนจะดีนะเรา
โอเล่เหรอ
เออนั่นแหละ
เจ้ามาทำไมเนี่ย
เออหวัดดี
อะไร
ไม่ได้อะไร
หวัดดีใคร
หวัดดีพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
พระองค์ไหนแล้วเป็นทหาร
เอามือทหารเหรออ้าวไม่ใช่เจ้าเหรอพระองค์มันไม่ใช่เจ้าเหรอ
ใช่
อ้าวมันจะเป็นเจ้าเนี่ยมันเป็นออกหลวงอะ
ออกหลวง
อ่า
อ๋อ หวัดดีจ้ะท่านออกหลวง
สวัสดี
เอางี้ละกันฉันอยากจะถามถามสักหน่อยเถอะ
ไม่ให้ถามได้ไหม
เอาเรื่องของมึง
นี่ถ้าไม่ถามมันเรื่องจะไปยังไงเรามา
เออกูไม่ถามก็ได้
โอ้โหขี้น้อยใจจริงๆเลยมีอะไรว่ามา
อยากจะถามสักอย่างหนึ่ง ว่าทำไมอ่ะเราถึงหนังเหนียวขนาดนี้
ถามอะไร อ๋อ
ไม่ได้อาบกี่วันนะน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ ที่ถามว่าทำไมเราหนังเหนียวใช่ไหม
ใช่
นนเห็นร้านไก่ไหม
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละกูซื้อข้าวเหนียวไก่
เฮ้ย ไม่ใช่เองไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
กูไปกินแล้วกูอุดหนุนตั้งสามไม้
แล้วกูไปซื้อเขามากูถามว่าต่อราคาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เหนียวไหมล่ะ
เออ คนละเหนียวกัน
อ๋อ
หนังเหนียวหนังเหนียวทำไมถึงหนังเหนียวจ๊ะ
ถ้าอยากจะรู้
อ่า
เราจะบอกให้
บอกเลย
เรา
บอกมาสิ
ถือด้วยกันอยู่สามข้อ ที่มึงแปรงฟันมันหรือเปล่าเนี่ย
กูก็แปลง
ไม่ต้องมาใกล้ขนาดนี้
กูก็แปลงทุกเดือนนะ
เราถือด้วยกันอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่ง
ลบแล้วห้ามแพ้
เฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อ
นับถือศาสนาพุทธ
อืม
ข้อที่สอง ไม่ด่าพ่อล้อแม่ใคร
อืม
ส่วนข้อที่สามนี้สำคัญถ้าหากตัวข้า ได้เผยวาจาหยาบคายออกไป คาถา ความอยู่ยงคงกระพันของข้าจะหลุดหายไปทันที
จริงหรือเปล่า
จริง
โอเคขอบใจมากที่บอกเคล็ดลับ
แล้วกูจะบอกมึงทำไมวะเนี่ย
พระองค์ไม่จะค่ะ
ได้เรื่องไหม
ได้เรื่องเจ๊
ได้เรื่องว่า
อือหือยิ่งกว่ากูอีก
หนังเหนียว
<laughs> ไม่ใช่หนังเหนียวหรอกนี่พระองค์รู้ไหมทำไมมันหนังเหนียวมันมีครูบาอาจารย์คุ้มครองมันอยู่
ห้อยพระดีเลย
ถ้า ถ้าจะให้มันหายหนังเหนียวให้มนต์คำคำ
เฮ้ย จริงเหรอวะจริงหรือเปล่า
มึงไม่ได้ดูดใช่ไหมมึงไม่ได้ดูดใช่ไหมเนี่ย
ยัง เนี่ย ลิ้นเป็นหาอะไรอยู่ลิ้นเดียวพันกันอยู่นั่นแหละ
ไม่น่าแบ่งให้มันไปเลย
แบ่งอะไร
โอเล่
เออ พระองค์
เออ
ให้มันหายหนังเหนียวมันก็มีอยู่สามประการประการที่หนึ่ง มันน่ะนับถือ ศาสนา
อืม
สองห้ามด่าพ่อล้อแม่
อืม อืม
สามนี่สำคัญเลยห้ามพูดคำหยาบ
อืม ถ้าหากว่ามันผิด
ถ้าหาก
ทั้งสามข้อนี้ล่ะ
ข้อหนึ่งข้อใดถ้าผิดไปมันจะหายหนังเหนียว
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อันแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วที่
คนอวดดี
จะอวดเรือแล้ว
นี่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  ไปเล่นเสร็จเมื่อไหร่ก็บอกด้วยนะ
นึกเขามากูก็ตาม
เดี๋ยวไปรอข้างใน
มึงพูดจริงไม่ได้หลอกกู
จริงไหมจ๊ะค่ะมันบอกก็ขโมยมา
งั้นกูก็มีวิธีหนทางจะกำจัดมันได้แล้วเฮ้ยไอออกหลวงยมราชกูไม่ได้ยอมแพ้ถึงแม้ว่าหนังของมึงจะเหนียว
ใช่
ถ้าเช่นนั้นแล้วก็กูขอท้ามึงสู้อีกครั้งแต่ท้าครั้งนี้กูไม่เพียงที่จะท้ามึงคนเดียวกูขอท้าไปถึงพ่อมึงด้วย
มาที่ บางนั้น เกินจากเกิน เกิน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 
มือละหน้าคนนี้เขาพีคจังเลยวะ